ต่อกันที่จังหวัดสกลนครนะคะ ที่นั่นกองบัญชาการกองทัพไทยเขาได้สนับสนุนการเลี้ยงสุกรในโรงเรียนค่ะ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะอาชีพ หนุนโครงการอาหารกลางวันนักเรียนค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านหนองปลาน้อย ตำบลเหล่าปอแดง และโรงเรียนบ้านท่าเยี่ยมน้ำพุง ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครค่ะ เพื่อดำเนินการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมในสถานศึกษา โดยได้ทำการแจกจ่ายลูกสุกรพันธุ์ดีจำนวน สิบ ตัวให้กับทางโรงเรียน พร้อมกับจัดวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ มาถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการเลี้ยงสุกร ให้แก่คุณครูและนักเรียนค่ะ เพื่อให้โรงเรียนสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และก็เสริมสร้างทักษะอาชีพ สร้างรายได้ให้กับน้องๆนักเรียนและชุมชนโดยรอบได้ด้วยค่ะอีกทั้งยังมีเป้าหมายเรื่องของการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล โดยนำผลผลิตจากการเลี้ยงสุกรมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า สร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับโรงเรียน และปลูกฝังแนวคิดรู้จักพึ่งตนเองให้กับน้องๆเยาวชนในท้องถิ่น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หน่วยส่งเสริมการเกษตรได้ผลิตลูกสุกรพันธุ์ดีมาแล้วจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวค่ะเพื่อแจกจ่ายให้กับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ภายใต้สำนักงานพัฒนาภาคสองในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เพื่อสนับสนุนโครงการเกษตรผสมผสานแก่กลุ่มเกษตรกรเครือข่ายนักพัฒนาและโรงเรียนในพื้นที่เป้าหมาย โครงการดังกล่าวนั้นนะคะเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐท้องถิ่นและสถานศึกษาโดยมุ่งการสร้างความมั่นคงทางอาหาร พัฒนาทักษะอาชีพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนอย่างยั่งยืนค่ะ
ในนามของโรงเรียนบ้านหนองปอน้อยสุนทรศิลป์นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะที่ได้เมตตาหมูจำนวนหกตัวให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ พัฒนาการของ หมูนะคะ แล้วเราก็จะนำสู่นักเรียนเพื่อการเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ขอขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ